พวกเรามาจากโรงเรียนวังจันทร์วิทยาฮะจังหวัดระยอง ภูมิใจมาก ๆ เลยฮะแล้วก็เห็นความสำเร็จที่เกิดจากการเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยของนักกีฬานักเรียนนะครับแล้วก็โค้ชที่ทุ่มเทกันมาตลอดคณะกรรมการสถานศึกษาคุณครูอาจารย์ที่อยู่ที่โรงเรียนทุกคนให้กำลังใจ รวมทั้งผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราด้วยคือบริษัทเส้นดี เก้าสิบเก้า ที่คอยให้กำลังใจมาตลอดครับ
ทีมเราก็เตรียมความพร้อมมาในรายการนี้นานครับ รายการนี้เราก็หวังเพื่อจะมาคว้าแชมป์ให้กับชาวระยองโรงเรียนวังจันทร์วิทยาด้วยครับ ทีมที่ยากที่สุดในสายนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อครับ เป็นคู่ปรับของภาคตะวันออกครับ แต่พวกเราก็เตรียมการมาดี แล้วก็เตรียมความพร้อมมาดี จึงทำให้เราผ่านมีเก็บชัยชนะมาได้ครับ
ดีใจมากค่ะ แมตช์ที่ท้าทายก็เจอกับหนองค้อค่ะ เต็มที่มากๆ สนุกมากค่ะ
ตั้งเป้าไว้สูงอยู่ค่ะ แล้วก็แค่เข้ามาก็ดีใจค่ะ
ครับเราก็ต้องไปฝึกรับเสิร์ฟอีกนิดนึง แล้วก็เกมรุกอีกนิดนึง เกมต่อเนื่อง แล้วก็เก็บชัยชนะในแมตช์ต่อไปให้ได้ครับ
ก็ในนามของโรงเรียนวังจันทร์วิทยานะฮะต้องขอขอบคุณแฟนคลับทั้งหลายนะที่ส่งข้อความมาทางไลน์บ้างทางเฟซบ้างขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเป็นอย่างสูงครับ ทุกแมตช์การแข่งขันนะฮะทางโค้ชจะส่งตารางการแข่งขันพร้อมกับลิงก์ไปให้ดูอยู่ตลอดเกาะติดสถานการณ์ ในบางช่วงเวลาที่ทีมวังจันทร์โดนนำไปเยอะๆเนี่ยผอ.ก็จะทำใจไม่ได้ก็จะเดินออกจากจอทีวีไป แล้วค่อยเดินกลับมาดูใหม่ <laughs> ก็แต้มก็จะดีขึ้นครับ
จะเอาแชมป์มาให้ได้ค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันเล่นเต็มที่ไปตลอดค่ะ
ฝากเชียร์ทีมโรงเรียนวังจันทร์ด้วยนะคะ
เจอวังจันทร์กลับไปร้องไห้ทุกรายค่ะ
ระวังไว้ให้ดีนะคะ ทีมเราเหนียวมาก